สวัสดีเพื่อนๆ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/3ที่น่ารักทุกคนค่ะ ค่ะกลุ่มของดิฉันนะคะ เป็นกลุ่มที่ 2 ค่ะ จะมานำเสนอละครเรื่องมัทนาพาธานะคะ ซึ่งเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้นมัทนาจะสมหวังในรักหรือไม่ก็เชิญติดตามชมและรับฟังได้ณบัดนี้ค่ะ
มึงได้วิวใช่ไหม มึงได้วิวใช่ไหม
นางมาแล้วแต่ทำไมนางถึงไม่พูด
นางมึนงงด้วยฤทธิ์ของมนตรา แต่ตัวข้าจะแก้นะบัดนี้ นางมัทนา ดูข้าก่อน หากองค์สุเทพจงเอ่ยถามอะไร ให้นางตอบไปทันใด ถึงนางจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็ตาม
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ หากองค์สุเทพถามดิฉันก็จะตอบในทันที
หากพี่จะกอดและจูบเจ้า เจ้าจะว่าอย่างไร
ข้าจะกัดใจพระองค์ก็ไม่ได้ แล้วแต่พระองค์จะทรงบอก
แต่ว่า เจ้าเต็มใจให้พี่กอดและจูบน้อง
เต็มใจหรือไม่เต็มใจข้าก็ต้องปฏิบัติอยู่ดี
ทำไมนางเป็นเช่นนี้ล่ะ
เหตุที่นางเป็นเช่นนี้ เพราะขมกได้สะกดให้นางทำตามที่ท่านขอทุกประการ
ฮะ ไม่นะ เราไม่ต้องการนางด้วยวิธีนี้ เราต้องการนางด้วยวิธีนางยินยอมด้วยใจแท้จริง ฉะนั้นท่านได้โปรดคลายเวทมนต์ด้วย
ข้าจะคลายมนต์ให้นาง ณ บัดนี้
เฮ้ย นางจะไปไหน
ได้โปรดปล่อยหม่อมฉันไปเถิด
ตัวเรารักเจ้าเพียงนี้ แต่เจ้ายังปฏิเสธเราได้ ฉะนั้นเราจะให้เจ้าไปเกิดยังโลกมนุษย์ เจ้าเลือกเอาเองว่าเจ้าจะเกิดเป็นอะไร
แล้วแต่พระองค์เถอะเพคะ
ก็บุกป่าอามทั้งสี่ ที่อันมีกินจงไปไกล ต้องมีหนามไว้ ป้องกันไม่ให้สัตว์เดรัจฉานพยานยับ
ถ้าโปรดเป็นยอดมาลา ก็เห็นจะมีแต่ดอกปะกาคุม มีแต่ในฟากฟ้ากลางหาว ไม่มีแห่งหนใด
ดอกนี้ชื่อนามว่าอะไร
ไม้นี้ชื่อนามว่าปะกาคุมชะขะสีอรุณแสง
ไหนๆ ข้าจะเป็นดอกไม้แล้ว ข้าพอใจที่จะเป็นดอกที่ออกนามมา
อันฤทธิ์และอำนาจของข้าผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอสาปนางมัทนา ให้ลงไปจุติ ณ แดนมนุษย์ เป็นไม้มีนามว่าดอกผกาคุมชะกะ ณ ป่าหิมวันต์ บัดนี้เทอญ
เป็นคำของนางมัตนาแท้ๆข้าจะพาเจ้ากลับอาสมของข้า
โอ้ สุภางนี่เราเดินมาถึงไหนกันแล้วนี่ข้า ตามหาไม่ทันแล้วโอ้ยมีสุภาง ลืม พออย่างนี้สุภางเจ้าจงพาทหารไปหาสมของท่านฤาษีข้าจะปรากฏท่านลงมานี่แหละ
พระเจ้าค่ะ
ข้าไม่ได้เข้า ข้าไม่ได้เข้าป่ามาได้ อากาศของป่าซึ่งสดชื่นบรรลัยอะไรอย่างนี้
ขณะนี้ข้าได้พบที่อยู่ของพระอาจารย์แล้วพระเจ้าค่ะ
ดีมากก็จะได้ปรากฏสักทีไปกันเถอะสุภาง
อันภูมินาถเสด็จประพาสป่า จะพักแห่งหนใด
ท่านพระองค์เดินทางมาเลยพอเจอที่ไหนก็พักที่นั่นพระเจ้าค่ะ
อันตัวเรานี่เป็นเจ้าบ้าน ต้องขอเลี้ยงท่าน มาเถิดธิดา ข้าต้อนรับองค์ท้าวชัยเสน ด้วยความยินดี
พระบิดาข้าเจ้าขาดิฉันได้เตรียมอาหารไว้เรียบร้อยแล้ว ขอเชิญพระบิดาและท้าวไชยเสนเลยนะเจ้าคะ
สุภางเจ้าจงเห็นแม่นางนั่นสักทีหรือไม่
ปีนั้น ข้าว่าพระองค์น่าจะออกไปทำเมียนะ
ข้าก็ได้แม่นางนั้นเป็นคู่ครองข้าจะสมพระทัยยิ่งนัก
ข้าก่อน
เจ้าฤาษีนำไปก่อน โอ้แม่นางเมื่อตะกี้เนี่ยฉันทำให้ข้าร้อนรุ่มใจยิ่งนักว่าข้าจะหลงรักแม่นางผู้นั้นเสียแล้ว
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยกยก
โอ้ว่าอนาจใจแท้แต่ก่อนไม่เคยเป็นเช่นนี้ เมื่อได้พบกับชายผู้นั้นทำไมจิตใจของข้าจึงร้อนรุ่มเช่นนี้
พี่ดีใจยิ่งนักน้องนางที่น้องเนี่ยก็มีใจกับพี่เช่นกัน
หม่อมฉันได้ยินสุภาษิตโบราณได้กล่าวไว้ว่า ชายเมื่อมีรักมักพูดราวกับมีหลายหญิง
หากพี่มีหลายหญิงทุกหญิงของพี่เนี่ยเว้นแต่มีความรักน้องนางคนเดียวนะ
นั้นหากพระองค์ทรงรักหม่อมฉันจริงก็ทรงปฏิญาณว่าต่อหม่อมฉันและหม่อมฉันก็จะจงรักภักดีต่อพระองค์ค่ะ
ไปกันเถอะแม่นาง ตั้งแต่เราเนี่ยไปเจอกับเจ้ามาเนี่ยพี่ก็เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยนะแม่น้องนาง
จะหาสิ่งใดเปรียบแล้วไม่มีไหมคะ
ถวายบังคมเพคะเสด็จพี่หม่อมฉันทราบมาว่าเสด็จพี่กลับมาจากประภาป่าแล้ว แต่เหตุใดเสด็จพี่จึงไม่กลับมาที่ ไม่เสด็จมาที่ตำหนักของหม่อมฉันบ้างเลยเพคะหรือว่ามีคนดังเสด็จพี่ไว้มิให้เสด็จมาได้เลยคะ
อันว่าหม่อมฉันหรือจะรั้งพระองค์ไม่ได้หากพระองค์อยากเสด็จไปหม่อมฉันก็ไม่ได้ขัดพระทัยเพคะ
ข้ารู้ที่เสด็จพี่จงผัวเจ้าก็เพราะว่าเจ้าไม่เคยขัดใจเสด็จพี่ หญิงใดที่ขัดใจผัวผัวก็ย่อมรักได้มีนานแต่ข้าต้องช่างประจบประแจงละสินะ แต่ข้าเป็นธิดากษัตริย์จะให้ข้าประจบประแจงข้าคงทำไม่ได้ไหนเลยจะสู้ธิดาโยคีอย่างเจ้าได้
เอ๊ะแม่นางจันตีเจ้าเนี่ยวาจาเกินไปแล้วนะ ไปกันเถอะมัตนาอยู่ไปก็เสียเวลาเปล่า
อีโทเพนีทำเป็นประจับสำออยผัวมึงหนังเงาหัวไม่มีแล้วรู้ไหมกูจะทำทุกวิถีทางให้มึงออกไปจากวังนี้อย่างทุกข์ทรมานใจที่สุด
สุภาพ ข้าเนี่ยไม่นึกเลยว่า แม่นางจันตีเนี่ยจะเคียดแค้นข้าในขนาดนี้ ถึงกับองค์พระบิดาเนี่ยมาโจมตีเมืองของข้ายิ่งตอนนี้เนี่ยนางมัตนาเนี่ยยิ่งไม่สบายอยู่ด้วยข้าว่าจะกลับไปเยี่ยมนางมัตนาสักหน่อย
พระเจ้าค่ะ ตามที่ได้ยินมาหม่อมฉันได้ข่าวว่าองค์พระสวามีจะเสด็จกลับมาถึงพระนครในคืนนี้นะเพคะ
แล้วเหตุการณ์ศึกแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
ทัพของพระสวามียังคง ยกทัพเข้าตีทัพของพระบิดาอยู่เรื่อยๆแต่ทัพของพระสวามีก็ยังรับมืออยู่ได้เพคะ บัดนี้ จงมีชายผู้หนึ่งเดินมาที่อุทยานแห่งนี้แล้วเพคะ เห็นทีว่าจะเป็นงูเหนือหัวใจเสียนี่แล้วเพคะ
ทหารเราจะรีบทำพิธี
เร็วเถิดท่านอาจารย์
นัทธิ เจ้าผู้นี้ไกลกันนะ
ใครกันวะ มานั่งอยู่ตรงนี้
เจ้าประคุณโปรดอภัยข้าด้วยเถิดพระชายามัตนาสั่งให้ข้ามาที่นี่
เจ้าลองค้นตัวของพราหมณ์ผู้นี้สิ
ข้าได้ค้นพบว่า มีรูปปั้นสามรูป รูปหนึ่งมีหนามปักอยู่ อีกรูปหนึ่ง มี ถูกมัดกันแน่นพระเจ้าค่ะ
เจ้า จงบอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่า เจ้าจะทำพิธีการใด หากเจ้าไม่พูดความจริงกับข้า ข้าจะสั่งประหารเจ้า
พระชายามัตนาสั่งให้ข้ามาทำพิธีเพื่อทำพิธี ทำเสน่ห์และ ทำเสน่ห์เพื่อ ปองร้ายแก่พระองค์พระเจ้าค่ะ
อะไรกัน เคยใช้เจ้ามาทำกับข้าแบบนี้ข้าไม่ได้ทำนะ พระองค์ ข้าไม่ได้ทำนะไม่ได้ทำไม่ได้ทำ
สุภาพเจ้าหยุด หยุด นัทธิ จับสุภาพไปประหารซะ
แล้วตาเต้า ผู้นี้ล่ะพระเจ้าค่ะ
ตาเท่าผู้นี้ ทำความผิดยิ่งนัก นำมันแห่รอบเมืองแล้วเนรเทศมันซะ
พระเจ้าค่ะ
เออ
ได้รวมเลยขึ้น
เสด็จพี่เพคะ ทราบมาว่าเกิดเรื่องกับสุภเฉินขึ้น พูดถึงมันน่าเจ็บใจนางมัทนายิ่งนัก เสด็จพี่อุตส่าห์รักแต่นางกลับคิดทรยศได้ แล้วไหนจะเรื่องการศึกล่ะเพคะ เอาอย่างนี้ไหมเพคะ ให้หม่อมฉัน ทูลเสด็จพ่อเรื่องที่เสด็จพ่อเข้าใจผิด แล้วให้เสด็จพ่อยกทัพกลับไปดีไหมเพคะ
นี่เจ้า เจ้าเนี่ยจึงมีความคิดออกอุบายที่หลักแหลมนะ ที่เจ้าทำอย่างนี้จะให้ข้ายอมรับในตัวเจ้าสิ คอยดูนะไม่นางจันทีข้าน่ะจะบานหัวพระเศียรของบิดาของเจ้ามาฝากเจ้าให้ได้
เสด็จพ่อ
ตาเจ้าวิทูลขอมาขอเก้าเก้าได้ต่อไรก็ไม่ไปพระเจ้าค่ะ
มันคงจะมีเรื่องสำคัญให้มันเข้ามาสิ
พระเจ้าค่ะ
ผมฉันมีเรื่องจะมาสารภาพพระเจ้าค่ะ แท้ที่จริงแล้วพระนางมัทนามิได้รู้เห็นเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลย หม่อมฉันถูกพระนางจันทีและนางข้อมาปะระขู่เข็นบังคับให้มาทำพิธี และใส่ร้ายพระนางมัทนาว่าเป็นชู้กับสุปางพระเจ้าค่ะ
โธ่ทำไมข้าถึงได้โง่อย่างนี้ ข้าได้สั่งประหารสองคนนั่นไปแล้ว ข้าไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว
เจ้าก่อนพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันไม่ได้ประหารชีวิตทั้งสองคนนั้น สุปาขออาสาออกรบจน สิ้นชีวิต ในสนามรบพระเจ้าค่ะ
งานก็ดี ข้าจะไปรับนางมัตนาผู้เป็นที่รักของข้ามาอยู่ในเมืองข้า
ข้าแต่องค์สุเทพผู้ยิ่งใหญ่ณตอนนี้ความรักได้สร้างความเจ็บใจให้กับข้าเป็นอย่างยิ่ง ข้าจึงอยากขอวิงวอนให้ท่านช่วยข้าด้วยเถิด
ข้าได้ยินคำอ้อนวอนของเจ้าแล้วมัตนาข้านึกสงสารนักข้าพาเจ้าไปอยู่สวนวันจันทร์วากับข้าเจ้าจะไปหรือไม่
หม่อมฉันมีคนรักและหม่อมฉันก็รักเขามาก หม่อมฉันไม่อาจทิ้งคนที่หม่อมฉันรักไปได้ หม่อมฉันขอบพระทัยน้ำใจไมตรีที่พระองค์มีแด่หม่อมให้หม่อมฉันแต่หม่อมฉันคงรับไว้ไม่ได้
มัตนาเจ้านี่แปลกคนนัก ข้าชวนเจ้าไปอยู่สวนวันจันทร์วาเจ้ายังทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนี้ข้าจะทำให้เจ้าสมปรารถนาข้าจะตราบให้เจ้ากลายเป็นดอกกุหลาบรอความรักอย่างนี้ด้วยแน่นอน
ไม่นะ อย่านะ โอ้ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมของหม่อมฉันไม่น่าเป็นเช่นนี้เลย ช่างน่าสงสารเสียจริงๆ
มีเรื่องอะไรหรือ เกิดเหตุอันใดขึ้น แล้วไหนแม่นางมัตนาอันเป็นที่รักของข้า
พระนางมัทนาได้เฝ้าอ้อนวอนให้องค์สุเทพ พานางให้พ้นจากความทุกข์ แต่นาง องค์สุเทพจึงชวนให้นางขึ้นไปอยู่บนสวงสวรรค์ด้วยกัน แต่นางไม่ยอมไป เพราะยังมีความมั่นคงในความรักต่อท่าน องค์สุเทพจึงไม่พอใจยิ่งนัก จึงสาปให้นางเป็นดอกกุหลาบตลอดไป
โธ่แม่นางมัตนา นี่ข้ามาไม่ทันอีกแล้วหรือ ทำไมข้าได้ช่างโง่เขลาขนาดนี้ ข้าจะพาดอกกุหลาบ ที่มีนั่นคือแม่นางมัตนาไปอยู่กับข้าที่เมือง เพื่อข้าจะได้อยู่กับแม่นางมัตนาตลอดไป
ค่ะสำหรับละครเรื่องมัทนะพาธานะคะ ที่กลุ่มของดิฉันได้แสดงไปนะคะ ก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะหากเพื่อนๆกลุ่มไหนหรือว่าอาจารย์มีคำแนะนำหรือคำวิจารณ์ก็ยกมือขึ้นนะคะแล้วก็
มาครบไหม ครบค่ะ
เป็น
เป็นมายาวิน
มายาวิน โอ้เออใช่กูไม่ดูอ่ะกูดูแต่นั้น
ขออภัยอาจารย์ผู้ทำการสอบทุกท่านนะคะ ให้เด็กหญิงปิยวรรณ บ่วงจริงมาพบผู้ปกครองที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ ให้เด็กหญิงปิยวรรณ บ่วงจริงมาพบผู้ปกครองที่หน้าห้องประชาสัมพันธ์เดี๋ยวนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กลุ่มนี้ผ่านนะคะ นี่เหลือเล่มแล้วก็ไปลง YouTube ให้เรียบร้อย แล้วก็มาบอกครูด้วยว่า YouTube ตัวเองนั้นลง ชื่อว่าอะไรยังไงนะคะครูจะได้เปิดก็ไปดูถ้าไม่มีก็ไม่มีคะแนน5คะแนนตรงนั้น ถ้าไม่มีเล่มก็ไม่มี5คะแนนตรงนั้นด้วยเหมือนกันทำส่งได้เลยส่งวันไหนพร้อมวันไหนก็ส่งได้เลยนะคะ ก็ ส่วนก็ไม่อยากจะติอะไรมากนะคะ เพราะว่าไม่ ก็โอเคอยู่ใช้ได้นะคะ มีอยู่นิดนึงไง